สวัสดีค่ะนุ้งหนิงจากช่อง YouTube Channel ฟอร์ดนุ้งหนิงค่ะ ตอนนี้นะคะนุ้งหนิงก็อยู่กับรถ Raptor ค่ะ คันนี้นะคะเป็นเครื่องดีเซลค่ะ ราคาค่าตัวนะคะอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะคะ แล้วก็สีส้มพิเศษค่ะ เพิ่ม หนึ่งหมื่น บาท เท่ากับราคาตัวรถจะอยู่ที่ หนึ่งล้านแปดแสนเก้าพัน นั่นเองค่ะ แต่ออกมาแบบหล่อจัดเต็มมากๆเลยนะคะ กับรุ่น Top The Best Product เลยนะคะ ในรถกระบะเมืองไทย เดี๋ยวหนิงจะพาชมเลยว่าเสริมหล่อได้บ้างค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ กระจังด้านหน้านะคะ เป็นทรง Raptor คู่ตัวโรงงานอยู่แล้วนะคะ เป็นวัสดุ composite ค่ะ น้ำหนักเบาแข็งแรงยืดหยุ่นได้นะคะ ถือว่าเป็นวัสดุคุณภาพสูงเลยนะคะ ที่เราจัดให้นะคะมาคู่ตัวโรงงานกับ Ford Raptor ค่ะ แล้วก็ไฟหน้านะคะจะเป็นแบบ Matrix แอล อี ดี ค่ะ ลูกแก้วโปรเจคเตอร์สองดวงแบบนี้นะคะ ให้ความสว่างคมชัด ที่สำคัญนะคะยังชาญฉลาดด้วยค่ะ สามารถปรับตามองศาการเลี้ยวของพวงมาลัยด้วยค่ะ โปรเจคเตอร์ด้านบนนะคะจะเป็นไฟสูงนะคะ ซึ่งภายในนะคะก็จะมีไฟ แอล อี ดี นะคะเล็กๆถึงเก้าดวงนะคะ หรือว่า เรียกว่าระบบแกฟรีค่ะ ซึ่งสามารถที่จะสลับการเปิดปิดนะคะ เพื่อป้องกันไฟแยงตารถคันที่ขับสวนเลนมานั่นเองค่ะ ก็คือถ้าเราขับขี่ยามค่ำคืนนะคะ มีรถขับสวนเลนมาปุ๊บเนี่ยเขาจะดับแบบแหวกให้เลยนะคะ เพื่อป้องกันไฟนะคะแยงตาคันฝั่งตรงข้ามค่ะ แต่ว่าพื้นที่ area โดยรอบนะคะ ก็ยังสว่างคมชัดเช่นเดิมค่ะ และไฟต่ำด้านล่างนะคะ ก็ทำงานสมานกันเลยค่ะ รวมถึงไฟหน้า C-Clamp แอล อี ดี สวยๆแบบนี้ค่ะ ลำแสงของเขานะคะ จะติดเองอัตโนมัติเลยนะคะ เมื่อเราเปิดสวิตช์ on ค่ะ ลำแสงของเขานะคะ ที่จะสามารถที่จะเพิ่มความสว่างนะคะ แล้วก็ drop แสงลงตามลักษณะของแสงภายนอกด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะ เมื่อเราเลี้ยวแบบหักศอกนะคะ เขาก็จะมีไฟ static นะคะ ดวงเล็กๆค่ะ สามารถที่จะส่องนะคะ เพื่อลดมุมอับสายตาค่ะทำองศาได้น้อยที่สุดเลยนะคะ ที่ สิบห้า องศาค่ะ ถือว่าระบบนี้นะคะ ช่วยเหลือการขับขี่ได้ดียิ่งขึ้นค่ะทำให้เรามองเห็นพื้นที่โดยรอบเลยนะคะ ของการขับขี่ค่ะ ไม่ต้องเสียสมาธินะคะ ในการที่จะเปิดปิดไฟสูงแบบนี้เลยนะคะ ไม่ต้องละสายตาจากพวงมาลัยจากถนนนั่นเองค่ะ และด้านล่างนี้นะคะ เป็นกันชนหน้าเหล็กของ Hamer ค่ะ รุ่น Atlas พร้อมสเต็ปไฟเลี้ยววิ่ง แอล อี ดี สวยๆ แบบนี้เลยนะคะ เวลาเขาวิ่งเป็นไฟเลี้ยวเนี่ยดวงเขาก็จะเป็นไฟสีส้มนะคะ สเต็ปสวยมากค่ะ พร้อมกันนะคะกับเซ็นเซอร์ด้านหน้ามีด้วยกันถึง หก จุด built-in ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ใช้งานได้ดีดังเดิมเลยค่ะ โดยเซ็นเซอร์หน้าหลังนะคะ มีอย่างละ หก จุดค่ะทำงานควบคู่เกี่ยวกับการสแกนพื้นที่จอดนะคะ เพราะว่ารถคันนี้ค่ะ เขามีระบบช่วยจอดอัจฉริยะด้วยนะคะ เพียงแค่กดปุ่ม parking อย่างเดียวนะคะ แล้วตัวรถเนี่ยเขาก็จะเบรกนะคะ เข้าเกียร์ N นะคะ เข้าเกียร์ P อะไรให้เราอัตโนมัติเลยนะคะ บิดพวงมาลัยให้เราเอง auto เลย เพิ่มความสะดวกสบายให้เราด้วยนะคะ แล้วก็เพิ่มความมั่นใจค่ะ เวลาที่เราต้องจอดรถนะคะ ในสถานที่ที่เราไม่คุ้นเคยค่ะ สุดยอดไปเลยใช่ไหมคะ นอกจากนี้ค่ะ ตรงด้านหน้านะคะ ก็จะมีกล่องเรดาร์ค่ะ ซึ่งทำงานเกี่ยวกับระบบ safety ต่างๆ ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นระบบป้องกันการชนด้านหน้านะคะ เมื่อเราขับมาด้วยความเร็วสูง และมีบางสิ่งบางอย่าง ขวางด้านหน้าเรานะคะ โดยกระทันหันค่ะ ตัวรถเขาจะตรวจจับได้นะคะ เขาก็จะช่วยเบรกอัตโนมัติเลยค่ะ เพื่อลดอัตราการสูญเสียค่ะ นอกจากนี้นะคะ หลังการชนนะคะ เขาก็ยังมีระบบควบคุมรถด้วยนะคะ ให้รถจอดหยุดนิ่ง และป้องกันอุบัติเหตุซ้ำซ้อนค่ะ เกิดครั้งแรกนะคะ เราอาจจะไม่เป็นไร แต่เมื่อเกิดครั้งที่สอง เราอาจจะพลิกไปชนต้นไม้เลยแบบนี้นะคะ ตัวรถค่ะเขาจะมีระบบนะคะ ช่วยลดการทำงานของเครื่องยนต์นะคะ แล้วก็เพิ่มแรงเบรกนะคะ ให้รถจอดอยู่จุดอยู่นิ่งนั่นเองค่ะ นอกจากนี้ค่ะยังมีระบบล็อกความเร็วที่พวงมาลัยแบบ Stop and Go ด้วยค่ะ โดยสามารถที่จะตรวจจับความเร็วจากคันข้างหน้านะคะ แบบรักษาระยะห่าง เลือกได้ทั้งหมด สี่ ระยะเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นระยะที่ หนึ่ง ก็ใกล้หน่อยนะคะ ระยะ สอง สาม ก็ไกลขึ้น และระยะ สี่ ก็ไกลสุดๆเลยนะคะ โดยเขาจะตรวจจับรถจากคันด้านหน้านั่นเองค่ะ ถือว่าระบบนี้นะคะ ช่วยให้เราผ่อนคลายในการที่จะขับระยะทางไกลค่ะ นอกจากนี้ยังสามารถจอดได้ถึงจุดหยุดนิ่งเลย อย่างเช่นรถคันข้างหน้านะคะ จอดติดไฟแดงนะคะ เราก็จะจอดที่ศูนย์กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ หน่วงให้ สาม วินาทีค่ะ ถ้าเกิน สาม วินาทีนะคะ ระบบนี้ก็จะ cancel ไปนั่นเองค่ะ เพื่อป้องกันคนขับหลับในนั่นเองค่ะ ถือว่าเป็นระบบที่ตอบโจทย์ในทุกๆอย่างเลยนะคะสำหรับเจ้ารถ Raptor ค่ะ แล้วก็มาดูที่ด้านข้างกันบ้างค่ะ ซุ้มล้อสวยๆนะคะ ดีไซน์มาจากโรงงานเลยนะคะ พร้อมกับเปลี่ยนล้อใหม่ค่ะ เป็นล้อแม็กขอบ ยี่สิบ นะคะ สีดำปัดขลิบสีเงินแบบนี้ค่ะ แล้วก็รัดด้วยยาง oversize ซีรีส์ สองเจ็ดห้าทับห้าห้า อาร์ ยี่สิบ ค่ะ เราใส่สเปคเทพๆเลยนะคะ กับยาง BF Goodrich แบบนี้ค่ะ วิ่งได้ดีทุกสภาพถนนเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น on road หรือว่า off road นะคะ นอกจากนี้ค่ะปีกนกแบบองศานะคะ ยังเป็นแบบอลูมิเนียมอลลอยค่ะ น้ำหนักเบาด้วยนะคะ แล้วก็แข็งแรงค่ะ โช้คอัพของเขานะคะ มีชื่อเสียงนะคะ ระดับโลกเลย แบรนด์อันดับหนึ่งของโลกเลยนะคะ กับโช้ค Fox นั่นเองค่ะ สามารถรองรับแรงสั่นสะเทือนนะคะ ได้ถึง ห้าร้อย ครั้งใน หนึ่ง วินาที นั่นหมายความว่ารถคันนี้นะคะ จะช่วย balance ตัวรถนะคะ ในทุกสถานที่นะคะ ไม่ว่าพื้นนะคะจะต่างระดับขนาดไหนนั่นเองค่ะ มาดูที่ด้านบนค่ะ นุ้งหนิงใส่ลวดลายสติกเกอร์เข้าไปนะคะทำเป็นสีดำด้านแบบนี้เลยค่ะ เพื่อให้รถนะคะ ดูมีความเป็นสปอร์ตมากขึ้นค่ะ สวยสุดๆเลยนะคะ พร้อมกับสกู๊ปที่มีมาคู่ตัวโรงงานค่ะ โดยภายใต้สกู๊ปแบบนี้นะคะ ก็จะมีช่องระบายอากาศด้วยนะคะ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของเครื่องยนต์ค่ะ มาดูที่หูกระจกค่ะ หูกระจกนะคะ เขาจะมีกล้องนะคะ สามร้อยหกสิบ องศาด้วยนะคะ โดยจะมีกล้องทั้งหมดสี่ตำแหน่งค่ะ คือโลโก้ด้านหน้าด้านหลังนะคะ แล้วก็หูกระจกข้างซ้ายขวานะคะ รวมถึงมีไฟส่องด้านล่างด้วยนะคะ เวลาที่เราเปิดปิดรถนะคะ ขึ้นรถลงรถยามค่ำคืนนะคะ จะทำให้เราปลอดภัยมากยิ่งขึ้น แล้วก็เห็น area พื้นที่ด้านข้างนั่นเองค่ะ ไฟ แอล อี ดี นะคะ ตรงหูกระจกมีให้เรียบร้อยเลยนะคะ รวมถึงระบบ blind spot ค่ะ เวลาเราตีไฟเลี้ยวนะคะ แล้วก็ตัวรถเขาจะสแกนให้เลยนะคะ ว่ามุมอับของเรานะคะ มีรถมาไหมค่ะ เขาจะขึ้นสัญลักษณ์นะคะ ไฟสีส้มๆแบบนี้นะคะกระพริบแจ้งเตือนเราค่ะ เพื่อไม่ให้เราเลี้ยวนะคะ เพราะว่าอาจจะเกิดอันตรายมากขึ้นค่ะ ด้านข้างนะคะ นุงหนิงเปลี่ยนเป็นบันไดข้างให้ใหม่ค่ะ เป็นบันไดข้างของ Hamer นะคะ เพื่อความหล่อลงตัวดุดันนะคะ รวมถึงสติกเกอร์นะคะ เพื่อให้เข้ากันกับสติกเกอร์ด้านหน้าฝากระโปรงรถนั่นเองค่ะ เซตครอบดำใส่ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นถ้วยรองมือจับกันสาดข้างนะคะ มาดูที่ roll bar กันบ้างค่ะ roll bar เป็นของ Hamer นะคะ รุ่น Warrior ดีไซน์แบบตะข่ายรังผึ้งแบบนี้นะคะ ดีไซน์สวยงามมากๆเลย พร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามนะคะ แล้วก็ไฟ แอล อี ดี ซ้ายขวานะคะ ดีไซน์ให้เรียบร้อยแล้วใช้งานได้ดีดังเดิมเลยนะคะ ไฟท้ายครอบไฟท้ายใส่ให้เรียบร้อยแล้วพร้อมกับไฟท้าย แอล อี ดี สวยๆจากโรงงานเลยนะคะ จัดเต็มค่ะกับกันชนท้ายเหล็กของ Hamer ค่ะ สามารถที่จะลากวัตถุนะคะ ได้หลายตันเลยนะคะ แล้วก็ดีไซน์สวยมากๆ เซ็นเซอร์ด้านหลัง built-in ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ขอลากนะคะ ห่วงแบบนี้นะคะ มีมาคู่ตัวโรงงานอยู่แล้วนะคะ ทั้งสองตำแหน่งเลยซ้ายและขวานะคะ แล้วก็ด้านหน้าก็มีให้นะคะ คู่ตัวโรงงาน โดยเขายึดตรงจากแชสซีนะคะ นั่นหมายความว่ารถคันนี้นะคะ สามารถพร้อมนะคะที่จะไปเผชิญทุกอุปสรรคเลยค่ะจัดเต็มนะคะสำหรับรถ Raptor คันนี้นะคะ แล้วก็ด้านท้ายนะคะ ก็ยังเป็นแบบ Easy Lift ด้วยนะคะ เปิดปิดน้ำหนักเบาค่ะพี่ค่ะ ใช้แค่นิ้วเดียวนะคะ ก็สามารถที่จะปิดพื้นปูกระบะ liner ได้ค่ะ แล้วก็พื้นปูกระบะ liner ของเขานะคะ จะเป็นลักษณะแบบพื้นเรียบๆแบบนี้นะคะ เวลาที่เราคุกเข่านะคะ จะเอาสัมภาระวางนะคะ หรือว่าจะเอาขึ้นเอาลงนะคะทำให้เราไม่เจ็บเข่านะคะ แล้วก็นั่งได้สบายมากๆเลย เพราะว่าดีไซน์แบบพื้นเรียบ นอกจากนี้ค่ะยังมีช่องชาร์จไฟต่างๆนะคะ อยู่ทั่วอาณาบริเวณเลยนะคะ ก็สามารถชาร์จไฟบ้านตรงนี้ได้เลยนะคะ เผื่อว่าเราเข้ากิจกรรมเข้าแคมป์นะคะ ก็สามารถที่จะดีไซน์แล้วก็ใช้งานได้เลยนะคะ สะดวกมากๆค่ะ นอกจากนี้นะคะยังสามารถที่จะดีไซน์นะคะ วางไม้พาเลทนะคะ เพื่อเอาไว้เป็นอุปกรณ์การช่างของลูกค้าก็ได้ด้วยค่ะ จัดเต็มมากๆนะคะ มีที่มีที่อำนวยความสะดวกต่างๆ มากมายเลยค่ะ ถ้ากุญแจอยู่ที่นุงหนิงนะคะ นุงหนิงจะสามารถเปิดรถได้เลยนะคะ โดยที่ไม่ต้องกดรีโมทแต่อย่างใด เพราะว่าเขามีระบบ Keyless Entry ค่ะ สามารถที่จะเปิดรถนะคะ หรือว่าล็อกรถนะคะ เพียงแค่ปลายนิ้วสัมผัสค่ะ เปิดตัวรถกันเลยค่ะ เมื่อมองเข้ามาภายในนะคะ จะเห็นเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ ตัดเฉดได้สีแดงแบบนี้นะคะ เพื่อคงความเป็นสปอร์ตค่ะ ให้ความรู้สึกนะคะ เหมือนห้องโดยสารนักบินเลยนะคะ พร้อมกับปักตัวนูนะคะคำว่า Raptor เพื่อโชว์สัญลักษณ์ของรุ่นเขาสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ตัวสีแดงแบบนี้ค่ะเบาะคู่หน้านะคะ ปรับไฟฟ้าได้ถึง สิบ ทิศทางเลยนะคะ พร้อมกับระบบดันหลังนะคะ เพื่อลดอาการเมื่อยล้าเวลาเราขับขี่ทางไกลนั่นเองค่ะ ปุ่มสตาร์ทมีครบพร้อมเลยนะคะ พร้อมกับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน เดินด้ายสีแดงแบบนี้ค่ะ พวงมาลัยไฟฟ้านะคะ น้ำหนักเบาเมื่อเราขับความเร็วต่ำและน้ำหนักเขาจะมากขึ้นนะคะ หน่วงขึ้นเมื่อเราขับความเร็วสูง เพื่อทำให้เรารู้สึกขับกระชับมือมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ควบคุมรถได้ดีมากยิ่งขึ้นค่ะ โดยปุ่มแอปพลิเคชันในการควบคุมต่างๆ จะอยู่ที่พวงมาลัยเรียบร้อยแล้วนะคะ ทางฝั่งขวามือจะเกี่ยวกับการควบคุมเมนูนะคะ เปิดปิดเมนูนะคะ การเลือกเมนู ย้อนกลับไปสู่เมนูก่อนหน้านะคะ นอกจากนี้เรายังสามารถที่จะตั้งค่าโหมด My View ได้ด้วยนะคะ โดยเลือกนะคะแอปพลิเคชันที่เราต้องการให้โชว์นะคะ ในหน้าจอเดสก์ท็อปแบบนี้นะคะ ว่าต้องการโชว์ข้อมูลอะไรบ้าง เราก็ตั้งค่าในโหมด My View ได้ค่ะ รับโทรศัพท์วางโทรศัพท์เปิดวิทยุนะคะ ทางฝั่งขวามือทั้งหมดค่ะ และทางฝั่งซ้ายมือนะคะ จะเกี่ยวกับระบบควบคุมความเร็วที่พวงมาลัยนะคะ แล้วก็รักษาระยะห่างค่ะ สามารถตั้งค่าความเร็วลดความเร็วนะคะ ยกเลิกระบบนะคะ ย้อนกลับไปสู่ความเร็วก่อนหน้าที่ตั้งค่าไว้นะคะ หรือว่าการเพิ่มเสียงลดเสียงนะคะ ของลำโพงในรถคันนี้ได้เลยค่ะ แล้วก็ยังสามารถที่จะควบคุมเกี่ยวกับการเปิดปิดระบบ lane centering นะคะ ก็คือการรักษารถให้อยู่ในช่องทางตรงส่วนนี้ได้ทั้งหมดเลยค่ะ ถัดมานะคะที่หน้าจอกลางใหญ่ค่ะ ขนาด สิบสอง นิ้วนะคะ เชื่อมต่อแอปพลิเคชันได้ทุกอย่างเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Apple CarPlay Android Auto Wireless Charger มีครบพร้อมเลยนะคะ โดยหน้าจอขนาด สิบสองจุดสี่ นิ้วค่ะ จะโชว์ข้อมูลนะคะ แบ่งเป็น สาม ส่วนด้วยกัน ส่วนบนด้านแรกนะคะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับการตั้งค่าตัวรถต่างๆนะคะ การเปิดปิดระบบควบคุมนะคะ สามารถที่จะเซตค่าตรงนี้ได้เลยนะคะ และตำแหน่งตรงกลางของหน้าจอนะคะ จะโชว์แอปพลิเคชันที่ใช้งานอยู่ณปัจจุบันนี้นะคะ อย่างเช่นโชว์อุณหภูมิที่แอร์เท่าไหร่นะคะ แล้วก็เป็นเกี่ยวกับการควบคุมนะคะแอปพลิเคชันที่เราใช้งานณปัจจุบันค่ะ แล้วส่วนด้านล่างนะคะ จะโชว์แอปพลิเคชันที่เราใช้งาน ห้า อันดับล่าสุดนะคะ เพื่อให้เราง่ายต่อการกลับมาใช้งานอีกครั้งหนึ่งค่ะ แอร์แยกอิสระซ้ายขวานะคะ สามารถเพิ่มความเร็วแอร์นะคะ พัดลมแอร์ความแรงอะไรตรงส่วนนี้ได้ทั้งหมดเลยนะคะ รวมถึงไฟฉุกเฉินค่ะ คันนี้นะคะมี wireless charger เลย เอาโทรศัพท์วางนะคะ ก็ไฟชาร์จเข้ามือถือได้เลยนะคะ สะดวกสบายมากๆค่ะ เกียร์ e-shifter สิบ speed ให้พละกำลังสูงถึง สองร้อยสิบ แรงม้าเลยนะคะ อัตราเร่งดีมากๆค่ะ พร้อมกับระบบขับเคลื่อนแบบกึ่ง manual ได้ด้วยนะคะ กดไปที่ตัว M ค่ะ แล้วก็กดบวกเกียร์นะคะเขาเขาก็จะเพิ่มเกียร์ให้ค่ะ เกียร์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ไปเลยนะคะ หรือว่ากดลบ สิบเก้า แปด เจ็ด ห้า ลงมาเรื่อยๆเลยนะคะ นอกจากนี้ค่ะเกียร์ overdrive นะคะ เกียร์ แปด เก้า สิบ ค่ะ เพื่อการประหยัดน้ำมันที่ดีมากยิ่งขึ้น เบรกมือไฟฟ้ามีครบพร้อมเลยนะคะ ไม่ต้องใช้มือดึงเหมือนรถเมื่อก่อนแต่อย่างใดค่ะ เรียกได้ว่าเป็นเทคโนโลยีที่ดีมากๆค่ะ ปุ่มกลมๆแบบนี้นะคะ เป็นปุ่มปรับโหมดขับเคลื่อนสองล้อค่ะ ขับเคลื่อน two high นะคะ เปลี่ยนมาเป็นโหมด four high นะคะ ความเร็วไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ สามารถปรับโหมดได้เลยนะคะ โดยที่ไม่ต้องจอดรถหรือเรียกว่าระบบ Shift on the fly ค่ะ ส่วน four high เปลี่ยนมาเป็น four low นะคะ จอดรถก่อนนะคะ และเพื่อให้ตัวรถนะคะเขา set set ช่วงล่างเตรียมพร้อมที่จะขับขี่ความเร็วต่ำนะคะ แล้วก็เพิ่มแรงบิดมหาศาลนะคะ แนะนำความเร็วไม่เกิน สี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงสำหรับระบบ four High ค่ะ กรณีที่เราต้องการที่จะลากวัตถุที่มีน้ำหนักหลาย ๆ ตันนะคะ ต่อมา โฟร์ เอ นะคะ ถือว่าเป็นระบบที่ชาญฉลาดมาก ๆ เลยค่ะ สามารถเลือกโหมดนี้นะคะ แล้วตัวรถเขาจะปรับเปลี่ยนขับเคลื่อนสองล้อ สี่ ล้อนะคะ โฟร์ Low โฟร์ High ให้เราเองอัตโนมัติเลยนะคะ โดยเขาจะดูจากสภาพถนนณ real time เลยนะคะ ถือว่าเป็นระบบที่ดีมาก ๆ ภายในนะคะจะเป็น Airbag ถุงลมนิรภัยนะคะ ถึง เจ็ด ตำแหน่งค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแดชบอร์ดคู่หน้านะคะ ตรงเบาะคนขับแล้วก็คนนั่งนะคะ รวมถึงม่านแอร์แบ็กยาวตั้งแต่ผู้โดยสารตอนหน้าถึงตอนท้ายนะคะ และอีกจุดที่สำคัญไม่แพ้กันค่ะ ก็คือแอร์แบ็กตรงหัวเข่านั่นเองค่ะ จัดเต็มนะคะสำหรับรถ Raptor คันนี้นะคะ มีระบบต่างๆ ครบถ้วนเลยนะคะ นอกจากนี้ค่ะยังมีสีสีให้เลือกสรรค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสีขาว สีดำและสีพิเศษเพิ่ม หมื่น สีเทาสีส้มค่ะ เดี๋ยวหนิงจะเดินพาชมรอบรถสักหนึ่งรอบนะคะ ว่าแต่งอะไรบ้างโดยสรุปไปดูกันเลยค่ะ เมื่อมองโดยรวมนะคะ ต้องบอกว่ารถ Raptor คันนี้นะคะ แต่งออกมาได้หล่อดูดีโดดเด่นมากๆเลยนะคะ กับเฉดสีส้มตัดเฉดสีดำด้านแบบนี้นะคะ เพื่อเพิ่มความเป็นสปอร์ตทำให้รถคันนี้นะคะ ดูหรูหราแล้วก็น่าขับสุดๆค่ะล้อแม็กขอบ ยี่ สิบ นะคะ แล้วก็บันไดข้างจัดแต่งให้เรียบร้อยแล้วนะคะ รวมถึง roll bar จัดเต็มนะคะ กับกันชนท้ายเหล็กนะคะ สวยๆหล่อๆแบบนี้โดดเด่นไม่เหมือนใครค่ะ สีส้มแน่นอนค่ะว่าเขาคือสีแห่งความเป็นสปอร์ตนะคะ รถ luxury car ต่างๆนะคะ ชอบสีจี๊ดจ๊าดโดนใจแบบนี้ค่ะ เป็นรถที่สมรรถนะสูงนะคะ อันดับหนึ่งในตลาดเมืองไทยเลยค่ะ รถ Raptor มีให้เลือก สอง เครื่องยนต์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นดีเซลนะคะ ราคาล้านเจ็ดเก้าเก้าและเครื่องยนต์เบนซินล้านเก้าสี่เก้าไม่ว่าคุณลูกค้าจะชอบแบบไหนสไตล์ไหน แต่งได้หมดทุกแบบทุกแนว ยินดีให้คำปรึกษาค่ะ นุ้งหนิงนะคะ ผู้จัดการฝ่ายขายฟอร์ดเกษตรนวมินทร์โชว์รูมยอดขายอันดับหนึ่งของประเทศไทย สาม ปีซ้อนยินดีที่จะแนะนำคุณพี่ทุกทุกท่านเลยนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ต่างจังหวัดนะคะนุ้งหนิงมีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์นัดเซ็นเอกสารถึงที่เซ็นฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเรียกได้ว่าสะดวกสบายและก็ง่ายสุดๆค่ะ แต่ว่าถ้าอยู่กรุงเทพปริมณฑลหรือว่าคุณลูกค้าอยู่ต่างจังหวัด อยากจะให้เกียรติเข้ามาดูรถที่โชว์รูมก็ยินดีมากๆที่จะ service กันค่ะ แค่โทรมาพูดคุยกันนะคะ กริ้งกลางมาได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ใครที่สนใจนะคะ อย่าลืมติดต่อมานะคะ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งดิ้งดิ้งให้หนิงด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ